เครื่องมือสำคัญของนักสืบ แว่นขยายไม่ใช่แค่อุปกรณ์ แว่นขยายคือสัญลักษณ์ของการโฟกัสการมองรายละเอียด และการไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการสืบสวน และเป็นทักษะที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ความหมายของแว่นขยายในมุมมองที่ลึกซึ้ง เมื่อนึกถึงนักสืบหลายคนจะนึกถึงภาพแว่นขยายที่ช่วยขยายวัตถุขนาดเล็กให้ใหญ่ขึ้นมองเห็นรายละเอียดที่ตามองไม่เห็นแต่แท้จริงแล้วแว่นขยายยังเป็นสัญลักษณ์เชิงแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ในการสืบสวนการใช้แว่นขยายไม่ได้หมายถึงเพียงการมองเห็นรอยนิ้วมือหรือเส้นใยผ้าแต่หมายถึงการปรับมุมมองการปรับโฟกัสของจิตใจให้จับจ้องสิ่งที่สำคัญที่สุดตัดสิ่งรบกวนออกไปและเจาะลึกในรายละเอียดที่คนทั่วไปอาจมองข้ามนี่คือแก่นแท้ของทักษะการสังเกตที่นักสืบผู้เก่งกาจทุกคนพึงมีและเป็นทักษะที่สามารถนำมาปรับใช้เพื่อพัฒนาชีวิตประจำวันได้ การสังเกตในขั้นตอนการสืบสวน ทักษะการสังเกตเป็นรากฐานสำคัญที่แทรกซึมอยู่ในทุกขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่การลงพื้นที่หาหลักฐานเท่านั้น ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานเบื้องต้น นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของการสืบสวนนักสืบจะใช้การสังเกตอย่างละเอียดเพื่อสำรวจที่เกิดเหตุค้นหาสิ่งผิดปกติร่องรอยเล็กน้อยที่อาจนำไปสู่เบาะแสสำคัญไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของวัตถุรอยเท้าร่องรอยความเสียหายหรือแม้แต่บรรยากาศโดยรอบการสังเกตที่ดีในขั้นตอนนี้จะช่วยให้ไม่พลาดเบาะแสแม้เล็กน้อยที่อาจถูกมองข้ามไปโดยคนทั่วไป ขั้นตอนการสอบปากคำและสัมภาษณ์การสังเกตไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของหรือสถานที่แต่ยังรวมถึงการสังเกตพฤติกรรมของบุคคลที่เกี่ยวข้องด้วยในระหว่างการสอบปากคำหรือสัมภาษณ์ผู้ต้องสงสัยหรือพยานนักสืบผู้ชำนาญจะสังเกตอย่างละเอียดถึงภาษากายน้ำเสียงการแสดงออกทางสีหน้าความสอดคล้องของคำพูดและพฤติกรรมสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลสำคัญที่บ่งบอกถึงความจริงความรู้สึกหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ได้มากกว่าแค่ถ้อยคำที่เปล่งออกมา ขั้นตอนการวิเคราะห์และเชื่อมโยงข้อมูล เมื่อรวบรวมข้อมูลและหลักฐานได้แล้วการสังเกตจะช่วยในการวิเคราะห์และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันนักสืบจะใช้ทักษะนี้ในการมองหารูปแบบความผิดปกติหรือความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องกันการสังเกตเห็นจุดเชื่อมโยงเล็กๆน้อยๆระหว่างหลักฐานหลายชิ้น สามารถนำไปสู่การคลี่คลายปริศนาทั้งหมดได้ ขั้นตอนการวางแผนและตัดสินใจ แม้แต่ในขั้นตอนการวางแผนกลยุทธ์การสืบสวนหรือการตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปการสังเกตถึงแนวโน้มของพฤติกรรมความเป็นไปได้ของสถานการณ์หรือผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการกระทำต่างๆก็ล้วนมาจากทักษะการสังเกตและวิเคราะห์ข้อมูลที่สั่งสมมาทั้งสิ้น ดังนั้นการสังเกตจึงไม่ใช่แค่การมองเห็นแต่เป็นการมองอย่างมีเป้าหมายการตีความข้อมูล และการเชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันซึ่งเป็นกระบวนการคิดที่สำคัญยิ่งในทุกมิติของการสืบสวน แว่นขยายในเชิงแนวคิด โฟกัสรายละเอียดและสิ่งเล็กน้อย เริ่มต้นที่ความหมายแรกการโฟกัส คือการจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญตัดสิ่งรบกวนทั้งหมดออกไปจากความคิดลองนึกถึงการอ่านหนังสือพิมพ์ที่หลายคนอาจมองแค่พาดหัวข่าวใหญ่ แต่กลับพลาดข่าวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ซึ่งบางครั้งข้อมูลเหล่านั้นกลับมีนัยสำคัญมากกว่านั่นคือการขาดโฟกัสที่ทำให้มองไม่เห็นภาพรวมที่สมบูรณ์ ถัดมาคือทักษะการมองรายละเอียดทักษะนี้คือความสามารถในการแยกแยะองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆที่ประกอบกันเป็นภาพใหญ่เราเรียกว่าสิ่งซ่อนอยู่ในสายตาคือสิ่งที่ทุกคนเห็นแต่มีน้อยคนจะสังเกตเห็นยกตัวอย่างเช่นในการสนทนาคนส่วนใหญ่มักฟังเพียงคำพูดแต่กลับละเลยการสังเกตภาษากายท่าทางสีหน้าแววตาหรือแม้แต่การเลือกใช้คำพูดเล็กๆน้อยๆของคู่สนทนาซึ่งสิ่งเหล่านี้มักบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกหรือความจริงที่ซ่อนอยู่ได้มากกว่า การมองเห็นรายละเอียดเหล่านี้ช่วยให้เข้าใจสถานการณ์หรือผู้คนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และสุดท้ายที่สำคัญคือทักษะการไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยหลายครั้งที่เบาะแสสำคัญในการสืบสวนหรือโอกาสสำคัญในชีวิตประจำวันมักมาในรูปแบบของสิ่งที่ดูไม่สำคัญที่สุดในตอนแรกสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้สามารถนำไปสู่ความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอหรือกลายเป็นเบาะแสชิ้นสำคัญในการไขปริศนาต่างๆลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในสภาพแวดล้อมรอบตัวเช่นของที่วางเปลี่ยนตำแหน่งรอยเท้าที่ไม่คุ้นเคยหรือแสงเงาที่เปลี่ยนไปสิ่งเหล่านี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การค้นพบใหม่ๆได้ การฝึกฝนการสังเกตเพื่อพัฒนาชีวิตการสังเกตเป็นทักษะที่สามารถพัฒนาได้และมีประโยชน์อย่างยิ่งในชีวิตประจำวันการฝึกฝนการสังเกตที่เฉียบคมจะช่วยให้เข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ดีขึ้นตัดสินใจได้แม่นยำขึ้นและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาด นี่คือเทคนิคบางประการที่สามารถนำไปฝึกฝนได้ง่ายๆตั้งคำถามเชิงลึก ฝึกตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัวอย่างต่อเนื่องเช่นทำไมสิ่งนี้ถึงเป็นแบบนี้ อะไรคือสาเหตุ มีอะไรที่พลาดไปไหม การตั้งคำถามจะช่วยกระตุ้นให้สมองทำงานในการค้นหาคำตอบและรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ ฝึกสแกนสิ่งรอบตัวอย่างมีสติ เมื่ออยู่ในสถานที่ใหม่หรือแม้แต่ห้องที่ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันลองใช้เวลา 1-2 นาทีสังเกตสิ่งที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนเช่นลวดลายบนผนังหรือพฤติกรรมของผู้คนที่เดินผ่านไปมาการฝึกนี้ช่วยให้จิตใจจดจ่ออยู่กับปัจจุบันและเปิดรับรายละเอียดใหม่ เล่นเกมนักสืบส่วนตัวเมื่อรับชมภาพยนตร์แนวสืบสวนหรืออ่านนิยายอาชญากรรมลองคิดตามตัวละครหลักว่าถ้าเป็นนักสืบจะสังเกตเห็นอะไรอีก มีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้างที่ตัวละครพลาดไป การฝึกคิดแบบนี้จะช่วยพัฒนาทักษะการเชื่อมโยงข้อมูลและการคาดการณ์ สังเกตพฤติกรรมผู้คนอย่างละเอียด พยายามสังเกตการสื่อสารที่ไม่ใช่คำพูดหรือภาษากายของคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเคลื่อนไหวของมือหรือการแสดงออกทางสีหน้าการฝึกนี้ช่วยให้เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกหรือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของผู้อื่น จดบันทึกสิ่งที่สังเกตเห็นการเขียนสิ่งที่สังเกตเห็นลงในสมุดบันทึกจะช่วยให้สมองประมวลผลข้อมูลได้ดีขึ้นทำให้จดจำรายละเอียดได้แม่นยำขึ้นและอาจนำไปสู่การค้นพบรูปแบบหรือความเชื่อมโยงที่ไม่เคยเห็นมาก่อน การพัฒนาทักษะการสังเกตนำมาซึ่งประโยชน์มากมายช่วยให้แก้ปัญหาได้ดีขึ้นเพราะสามารถมองเห็นสาเหตุหรือทางออกที่ซ่อนอยู่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเนื่องจากเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นและยังเพิ่มความระมัดระวังและความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดคือการสังเกตที่ดีขึ้นจะช่วยเปิดโลกทัศน์ทำให้มองเห็นและเข้าใจสิ่งต่างๆในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้ชีวิตมีสีสันและน่าสนใจยิ่งขึ้น บทสรุป แว่นขยาย ของนักสืบไม่ได้อยู่ที่อุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งแต่อยู่ที่ความสามารถในการสังเกตความละเอียดอ่อนรอบตัวเราความใส่ใจในรายละเอียด และการไม่มองข้ามสิ่งเล็กน้อยการฝึกฝนทักษะนี้ จึงไม่จำเป็นต้องเป็นนักสืบเพราะมันคือทักษะพื้นฐานที่ทุกคนมีและสามารถพัฒนาให้เฉียบคมขึ้นได้เสมอเมื่อฝึกฝนจนชำนาญโลกจะเปิดเผยรายละเอียดที่น่าทึ่งออกมามากมายซึ่ง จะนำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งและโอกาสใหม่ๆในชีวิตอย่างไม่น่าเชื่อ สุดท้ายนี้เราขอท้าทายให้ทุกคนได้ฝึกฝน 1. สังเกตที่เกิดเหตุประจำวัน เลือกสถานที่ที่อยู่ทุกวันสวมบทบาทนักสืบ และมองหารายละเอียดเล็กๆที่ไม่เคยเห็นเช่นร่องรอยหรือการจัดวางที่เปลี่ยนไปจดสิ่งที่คุณพบและพิจารณาว่ามันบอกอะไรบ้าง 2. ถอดรหัสคนใกล้ตัว เลือกคนใกล้ตัว ตั้งใจสังเกตเขาเธอให้มากขึ้นใช้แว่นขยายมองหาเบาะแสจากภาษากายสีหน้าแววตาหรือน้ำเสียงลองคิดดูว่าเบาะแสเหล่านั้นสื่อถึงอะไรเพื่อช่วยให้เข้าใจคนใกล้ตัวมากขึ้น ทั้งสองภารกิจที่กล่าวมาเพื่อให้เห็นผลชัดเจนควรทำโดยไร้อคติ แล้วแบ่งปันสิ่งที่คุณค้นพบในคอมเมนต์การฝึกฝนนี้จะช่วยลับคมแว่นขยายของคุณให้เฉียบคม